โอเค ตอนนี้พวกเรามาเดินเล่นละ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  ได้เวลา อะไร ไม่ได้หลอกนะ ไม่ได้หลอกนะ อ้า โป๊ วิตาย โป๊จริงๆด้วย อ้าย บ้าปะเนี่ย เดี๋ยว เด็กเหรอ เอ้ย ก็ยังโล่งใจหน่อย นึกว่า ไม่เป็นไร ภาพลวงตา เท่านั้นแหละ เฮ้ย ชุด กล้วย ชุดนอนของเจ้ากล้วยสองตัวนั้น ใช่ไหม อุ๊ยตายโป๊ <laughs> เฮ้ย คือ อ๋อ เฉพาะเด็กทารกแต่งอย่างเงี้ยเหรอ โธ่ ลูกโป่ง ไม่สนใจ โป่งเนี้ยเหรอ ก็ไม่สนใจ โอ้ ไปในอาชีพดีกว่า ที่ชมรมอาชีพ ชมรมจ๊ะ โอ้ ทำไมในเกมนี้เขาไม่จัดงานปาร์ตี้กันนะ มันเกิดอะไรขึ้น ช่างมันเถิด เดี๋ยวค่อยหากันว่าฉันเนี่ยต้องการทำยังไงบ้าง โอเค เธอเพื่อนฉันอยู่ ว้าว แม่หนูอยู่ที่ไหน หนูนะสงมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เอาไอติมนี่ค่ะโห ไอติมอย่างยักษ์อ่ะ อร่อย สวัสดีค่ะ รูบี้ สวัสดีค่ะ อยู่ในไนด้า อ๋อ มันคืออายุหนูค่ะ อ๋อ ค่ะ พี่อายุเท่าไหร่ พี่อายุประมาณ พี่อายุ19 พี่อายุ19เองค่ะ อ๋อ เธออยู่ใน ฉันส่งข้อความไปแชท หา คิมี่แล้วนี่ คิมี่แล้วเนี่ย คิมี่อยู่ไหนนะ โอ้ เธออยู่ในร้านพิซซ่า โอเค เดี๋ยวเราไปหา โอเค คิมี่ เธออยู่ที่ไหน ว้าย ยมทูต ฉันแค่มานั่งก็กินร้านพิซซ่านะคะ อ๋อ เฮ้ย เอ้า นี่เธอ เธออยู่นี่เองเหรอเนี่ย โอ้หวัดดีเธอ กิมมี่ เธออยู่ที่นี่ เย้ เอาหวัดดีเธอ เป็นไงบ้างไหมคะเพื่อน น่ารัก โอ้ เธอ เธอมาร้านที่นี่ด้วยเหรอ ใช่ เธอชอบที่นี่ใช่ไหม จ้า เดี๋ยวฉันจะคราวนี้ฉันบอก ฉันจะเป็นลูกค้า โอเค พิซซ่า ที่พิซซ่าเกาหลี มีด้วยเหรอ นี่สิ ฉันกิมี่ ฉันเนี่ย เกาหลีนะ ฉันอายุ18เองอะทุกคน อ๋อ ถึงเป็นเพื่อนของคนนั้นได้เหรอ เพื่อนของคนนี้ได้เหรอ อ๋อ เพราะว่าฉันเรียนเร็วอะ อืม โอเค ฉันเนี่ย กิมี่ ใช่ไหม ใช่ รองเท้าเธอซื้อแพงมากเลยเหรอ เออ ใช่แล้วค่ะ คือยังซื้อแพงมาก เดี๋ยวฉันไปหาประตูเองนะคะ ลูกค้าคนไหนมาเปล่า อือหือ รอตั้งนานนานเหมือนกันนะนี่ โอเค ลูกค้าบอกว่าเอาพิซซ่าฮาวายเอียน ได้ เธออยู่ที่ไหนนะ เธออยู่ตรงนี้ ต้องรีบไปนะ ทำไมในเกมนี้มันให้จับ ลงเวลา โอเค บ้านสีชมพูใช่ไหม นี้เลยค่ะ ว้าว สวยมาก